ก็ต้องถือว่าเป็นประเด็นใหญ่พอสมควร แต่ว่าหลายคนอาจจะมีการพอทราบนะแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลใหม่ที่เราได้มาคือเรารู้ timing นะครับและก็เรารู้ราคาละสำหรับ BanPu ที่กำลังจะมีการ spin off BKV จดทะเบียนที่ตลาด New York Stock Exchange ของทางสหรัฐอเมริกา ด้วย range ของการเสนอขายอยู่ที่บริเวณประมาณ 19-21 เหรียญเอาที่เราทราบแล้วเอาที่เรามี assumption พี่ปุ๊มองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับโอเคครับ ในเรื่องของการ listing BKV นะครับก็เป็นอะไรที่พูดกันมานานนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนนะครับว่าจะ list ในเร็วๆนี้แหละนะครับโดยราคาที่19เหรียญจนถึง21เหรียญเนี่ยนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะ list ทั้งเขาจะออกหุ้นใหม่ นะครับ15ล้านหุ้น นะครับ ซึ่งคิดเป็น dilution เนี่ยประมาณ 18% นะครับแต่ว่าเขาจะอาจจะมีการออกหุ้นเพิ่มเติมนะครับให้กับ underwriter อีก 2.25 ล้านหุ้นเนี่ยทำให้หุ้นที่ออกใหม่รวมเนี่ยเป็น 17.25 ล้านหุ้นนะครับเท่ากับ dilution ประมาณ 20% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอากลมๆแล้วกันว่า dilution ประมาณ 20% นะครับ แล้วเงินที่ได้นะครับบน19เหรียญจนถึง21เหรียญเนี่ย จะได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 minimum นะครับก็คือ285ล้านเหรียญ นะครับ maximum ถ้าเอา 17.25 ล้านหุ้นแล้วราคาเป็น 21 เนี่ยจะได้ 362 ล้านเหรียญ นะครับ
300เท่าไหร่นะครับพี่
ต่ำสุด 285 สูงสุด 362 ครับ
อ่า โอเค
แล้วถ้าเราตี
ต่อเลยครับผมพยายาม
เป็น market cap นะครับของ BKV ทั้งหมดเนี่ย minimum จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้านเหรียญ นะครับ maximum จะอยู่ที่ 1,800 ล้านเหรียญ นะครับตอนนี้เรารู้เท่านี้ นะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะสิ่งที่เรารู้
โดย ในสิ่งที่เรารู้นะครับแล้วถามว่าโอเค บน valuation ตรงนี้เนี่ย19 จนถึง 21 เนี่ย คิดเป็น value ต่อBANPUเท่าไหร่ นะครับถ้าเทียบเป็นหุ้นเนี่ยมันอยู่ที่4บาท ถึง4บาท40นะครับ จากราคาปัจจุบัน นะครับของBANPUที่6บาท25ตังค์เนี่ย4บาทโดยประมาณ4บาทกลมๆแล้วกันเป็น BKV หรือว่าธุรกิจก๊าซธรรมชาติ นะครับ
โอ้
แต่ว่าโอเคอ่ะอีก2บาท เป็น ในส่วนของธุรกิจ power นะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วโคเนี่ยบาทเดียว นะครับถ้าเรา assume แบบนี้ นะครับซึ่งในแง่ของความเป็นจริงเนี่ย เอาเฉพาะไอ้ตัว ITMG เนี่ย ถ้าคิดเป็น contribution เนี่ยก็ปาไป4บาทละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยหุ้นBANPUเนี่ยถามว่า under value เนี่ยอยู่ไหมยัง under value อยู่ นะครับแต่คีย์สำคัญที่เราไม่รู้คืออะไร คือ conglomerate discount นะครับ
อันนี้ไม่มีใครทราบ 15 20 25
อันนี้ไม่มีใครทราบว่า อะไรอย่างนี้
อ่า
สองคือไอ้19 ถึง
อืม
21 บาทเนี่ยเอ้ย19ถึง 21 เหรียญเนี่ยที่เราคิดออกมาเป็น 4 บาทต่อหุ้นสำหรับไอ้เนี่ย มันจริงหรือเปล่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้บริษัท BKV เนี่ยผลการดำเนินงานในครึ่งปีแรกเนี่ยติดลบไป100 ล้านเหรียญโดยประมาณ
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้19ถึง 21เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น เขาเรียกว่าราคาที่เหมาะสมหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงเนาะ19 20 เหรียญเนี่ยมันปาไปหลายร้อยบาทต่อหุ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องรอดูครับว่าการขายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ย บน market cap สักประมาณเอา max เลย1,800เนี่ยมันคือ at cost ที่BANPUซื้อไอ้ธุรกิจก๊าซธรรมชาติทั้งหมดเลย ก็คือเขาขายที่ at cost นะครับแล้วก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยก็คือจะเอามาขยายธุรกิจ C ก๊าซแล้วก็ธุรกิจ CCS นะครับ CCUS ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่เป็นความหวัง ของ BANPU แล้วก็ BKV นะครับก็ตรงนี้น่าจะเป็นบวกในอนาคต นะครับ
ก็คือผมสรุปแบบนี้แล้วกันก็คือข่าวนี้เป็นข่าวที่รอคอยกันมานานนะครับแต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่อาจจะมีการก่อน IPO ในช่วงนี้อย่างที่ผมเคยคิดเองนะที่เราเคยสองคนเคยคิดในมุมมองของเราเองก็คือ ไม่แน่ใจเรื่องของผลการเลือกตั้งเพราะว่าทรัมป์กับแฮร์ริสก็มีนโยบายพลังงานแตกต่างกันไปเขาก็เลยไม่อยากมีการรับความเสี่ยงนะครับก็เลยเลือกที่จะมีการชิง IPO ก่อนการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะครับassumption ต่างๆที่เราพอทราบกับที่เราคิดเองก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมแชร์กับพี่ปุ๊ไปนะว่าไม่ได้บอกว่าเป็นแบบนี้เป๊ะๆแต่อันนี้คือส่วนหนึ่งคือข้อมูลที่เราได้มาจากในฝั่งตัวตลาดหลักทรัพย์กับอีกข้อมูลบางข้อมูลคือเราคิดขึ้นมาเองก็คือปัจจุบันตอนนี้จะอยู่บริเวณประมาณ4บาทถึง4บาท40นะครับอันนี้คิดเป็นประมาณ 75% ของ market cap ของBANPUณวันนี้ซึ่งถามว่าไอ้ธุรกิจที่เหลือของBANPUล่ะเช่นตัวถ่านหินของเขาเองตัว solar power ของเขาเองตัวBANPUพาวเวอร์รวมถึง ITMG เนี่ยมันไม่ควรจะอยู่บริเวณแค่บาท50อ่ะถ้านับจาก4บาท50กับ6บาทนะวันนี้นะเพราะฉะนั้นความหมายคืออะไรมันความหมายคือมันอาจจะเป็น additional upside เพิ่มเติมเข้ามาแต่ถามว่ามันมากน้อยแค่ไหนจะมีการปรับประมาณการจาก6บาทไปเป็น7บาทเป็น8บาทไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าการ IPO รอบนี้ เปิดมาแล้วราคาเป็นยังไง conglomerate discount เป็นยังไงเหมือนบ้านเราไหมนะอย่างบ้านเราเนี่ยอยู่ประมาณ 20% แต่ผมดูจากตลาดของสหรัฐอเมริกานะอยู่ประมาณ 13-15% ก็อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะไม่ได้บอกว่า conglomerate discount แต่ละธุรกิจมันต้องเท่ากันหมดนะแต่นี่คือค่าเฉลี่ยของบริษัทในสหรัฐอเมริกาก็ไปกดดูตามเว็บของต่างประเทศได้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่ปุ๊แล้วพี่ปุ๊สรุปยังไงคือตอนนี้ถ่านหินเป็นยังไงแก๊สยืน2ละ 2.1 2.2 ละนะครับแล้วก็ outlook Q3 Q4 เป็นยังไงสำหรับที่ตอนนั้น4บาท8 4บาท90ที่เราไปเจอผู้บริหารมาแล้วเราก็แนะเรา2คนก็แนะนำกลับมาให้ทุนมีการเก็งกำไรกันในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ 20%ละพี่ปูคิดว่า let profit run ไปเลยไหมหรือพี่ปูคิดว่าแบบหาจังหวะในการดูเกมนี้ยังไงครับวางแผน ตัวนี้เพราะต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันลงทุนระยะยาวอาจจะมอง 2-3 ปี อาจจะมีความไม่แน่นอนเรื่องของแก๊สกับถ่านหิน แต่ในระยะสั้นๆเนี่ย spot rate ตรงนี้พี่ปุ๊กคิดยังไงมันเป็นรันเวย์ขาขึ้นของเขาใหม่ไหมตอนนี้
ครับก็ถามว่ามันเป็นรันเวย์ขาขึ้นไหมถ้าดู fundamental ในเรื่องของราคาถ่านหินเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ130 เหรียญ140 เหรียญอยู่แถวเนี้ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนเลยจากณวันนั้นที่เรา recommend นะครับในขณะที่ราคาแก๊สเนี่ยก็2เหรียญ30
อ่า
ก็อยู่แถวๆ break even วันนั้นหนักกว่านี้หน่อยก็คือต่ำกว่า
อ่า
break even เล็กน้อยอยู่ 2 เหรียญอะไรแบบนี้ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยภาพก็ยังไม่ได้กำไรเยอะนะครับ โดยในส่วนของกิมมิคในเรื่องของการเอา list เข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคงได้ cash มาก้อนหนึ่ง นะครับ ก็อย่างที่เรียนไปว่าประมาณ 300 ล้านเหรียญบวกลบแล้วกัน ซึ่งในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับ
อ่า
valuation จริงๆเนี่ย นะครับ ถ้าเอาไปลบเนี่ย300 ล้านเหรียญก็ตกประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย เอา max max เลยนะครับ ตกประมาณบาท 20 ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า upside จริงๆเนี่ยจาก5บาท80
อ่า
ของเราเนี่ยก็
7 บาท
7 บาทเนี่ยคือผมว่ามัน max สุดแล้วนะครับว่าอยู่ดีๆมีเงินเข้ามาใหม่นะครับโดยที่มาแบ่งผลขาดทุนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าขึ้นไปแถวๆ7บาทเนี่ย
อ่า ครับ
ผมอาจจะต้องให้ trim ลง นะครับเพราะว่าภาพของ
อ่า
CCUS เนี่ยมันต้องใช้เวลานานจริงๆนะครับ
ครับ
ในระยะ 2 ปีเนี่ยเราคงยังไม่ได้เห็น earning contribution ที่มีนัยยะนะครับ ต่อ BANPU นะครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดีกันเป๊ะเลยนะพี่ปุ๊เส้นค่าเฉลี่ย EMA 75 week นะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ7บาทพอดีนะครับซึ่งถ้านับวันนี้นะจาก6บาท20เนี่ยก็10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็อาจจะใครที่เก็งกำไรกันมาบริเวณประมาณ4บาท80ก็อาจจะแล้วแต่นี่คือแล้วแต่เลยนะอาจจะแบบผมไม่สามารถไปแบบแนะนำให้ขายแทนทุกท่านได้นะก็
ครับ
marketing ที่ฟังเราอยู่ Fund Manager หรือว่าลูกค้าก็อาจจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ผมปุ๊ให้ไปไม่ว่าจะเป็นตัวปูนใหญ่ GC IVL และ BANPU เนี่ยไปประกอบการตัดสินใจของท่านเองนะครับแล้วก็ make decision ของตัวท่านเองนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ